ฮอร์โมนเพศชายย้อนวัยได้จริงหรือมั่ว สวัสดีครับ ผมหมอแบงค์กับหมอเบนซ์ทีมแพทย์ด้านสุขภาพเพศจาก Max Wellness Clinic นะครับ หลายคนก็อาจจะเคยได้ยินนะครับว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยสามารถย้อนวัยกลับไปเป็นหนุ่มได้ แต่ว่ามันมีดีนอกเหนือจากเรื่องบนเตียงไหมวันนี้มาฟังกันนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นขอถามหมอเบนซ์ก่อนครับว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยคืออะไรครับ
ฮอร์โมนเพศชายนะครับหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Testosterone นะครับตัวฮอร์โมนตัวนี้นะครับก็จะมีแหล่งสร้างในร่างกายนะครับหลักๆเลยก็คือมาจากอัณฑะนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับตั้งแต่ช่วงที่เป็นวัยรุ่นนะครับเมื่อหลั่ง Testosterone ออกมาเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาการทางเพศให้เด็กชายนะครับเข้าสู่วัยหนุ่มนะครับมีการสร้างกล้ามเนื้อมีขนขึ้นตามที่ต่างๆในร่างกายมีการขยายตัวของอวัยวะเพศและอัณฑะนะครับรวมถึงควบคุมเรื่องของความต้องการทางเพศและการสร้างอสุจิด้วยครับ
อืม ครับหมอเบนซ์ครับแล้วทีเนี้ยนอกจากเรื่องทางเพศแล้วเนี่ยฮอร์โมนเพศชายหรือ Testosterone เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างอื่นนอกจากเรื่องบนเตียงไหมครับ
ครับก็อย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปนะครับก็คือในเรื่องของการพัฒนาการทางร่างกายของผู้ชายนะครับก็จะต้องอาศัยฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเป็นตัวหลักไม่ว่าจะเป็นด้านการสร้างกระดูกกล้ามเนื้อนะครับการเผาผลาญพลังงานในร่างกายนะครับความคิดความจำรวมถึงเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะครับ
อืม อ่ะแสดงว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเซ็กอย่างเดียวเนาะ
ใช่แล้วครับ
มันก็เป็นเรื่องของสมองเป็นเรื่องของความคิดความจำเป็นเรื่องความรู้สึกแล้วก็พัฒนาการ
มีกล้ามเนื้อมีกระดูกอะไรพวกนี้ด้วยครับ
อื่นๆด้วย แล้วทีนี้ทำไมอยู่ดีๆร่างกายเราอ่ะมันถึงผลิตฮอร์โมนเพศชายลดลงอะครับ
ครับตัวนี้ปัจจัยเนี่ยมีด้วยกันหลากหลายนะครับถ้าเอาเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของอายุนะครับเราพบว่านะครับในผู้ชายที่อายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะมีการลดลงของฮอร์โมนเพศชายอยู่แล้วตามธรรมชาติอาจจะลงเร็วช้าเนี่ยไม่เท่ากันในแต่ละคนเฉลี่ยก็คือประมาณ
อืม
1-2% นะครับคราวนี้ในรายของคนที่มีไลฟ์สไตล์ไม่ค่อยดีนะครับเช่นรับประทานอาหารที่ไม่ค่อยดีกับสุขภาพขาดการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอนะครับไม่ค่อยออกกำลังกายหรือมีการสูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากนะครับก็อาจจะมีการลดลงของฮอร์โมนตัวนี้เร็วกว่าในคนที่ไลฟ์สไตล์ดีครับ
ครับ ก็แปลว่าจริงๆฮอร์โมนเพศชายก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไลฟ์สไตล์ปกติเนี่ยจะเริ่มลดที่อายุประมาณ40ปี
ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ไลฟ์สไตล์ไม่ดีดูแลสุขภาพไม่ดีอาจจะลดลงเร็วมากกว่านั้น
ใช่ครับ
แล้วเรามีวิธีตามธรรมชาติไหมครับที่จะช่วยเพิ่มตัวฮอร์โมนเพศชาย
วิธีธรรมชาตินะครับก็คืออย่างที่เมื่อกี้ผมได้พูดไปก็คือเราทำตรงกันข้ามกับปัจจัยที่ทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดลงนั่นเองนะครับเรารับประทานอาหารที่ดีกับสุขภาพนะครับหลีกเลี่ยงอาหารที่ไขมันสูงที่เป็นไขมันไม่ดีนะครับเช่นไขมันอิ่มตัว
ครับ
หลีกเลี่ยงจากการรับประทานพวกอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะครับทานโปรตีนที่ดีนะครับแล้วก็ไขมันที่ดีอันที่2ก็คือเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับนะครับเพราะเราทราบอยู่แล้วว่าฮอร์โมนเพศชายนะครับหลั่งออกมาเนี่ยตอนช่วงที่เรานอนนะครับใน phase ที่เป็นการนอนที่เรียกว่า REM sleep นะครับอันที่3ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับทั้งแบบ cardio และก็แบบ weight training นะครับการเพิ่มกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายได้นะครับ
ก็คือกินดีนอนดีออกกำลังกายดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หมอเบนซ์ครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าลองวิธีธรรมชาติปรับพฤติกรรมแล้วฮอร์โมนยังไม่ดีขึ้นต้องทำยังไงครับ
ครับผมแนะนำว่านะครับในรายที่สงสัยว่าตัวเองเนี่ยมีเรื่องของภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายนะครับควรเข้ารับการตรวจก่อนนะครับเพราะหลายๆครั้งเนี่ยคนไข้ที่มีอาการที่เข้าได้กับเรื่องของการขาดฮอร์โมนเพศชายแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นมาจากสาเหตุอื่น พอวัดฮอร์โมนแล้วเนี่ยฮอร์โมนอยู่ในเกณฑ์ปกติซึ่งอย่างนี้นะครับเราก็ควรจะไปดูแลด้านอื่นนะครับแต่ถ้ามาวัดแล้วนะครับก็มีการต่ำของตัวฮอร์โมนเพศชายจริงนะครับเราก็อาจจะต้องพิจารณาในการรักษาครับเช่นการให้ฮอร์โมนทดแทนนั่นเองครับ
ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากตัว Testosterone นะครับที่เรารักษากันนะ
ครับ
เราก็มักจะเจอว่าฮอร์โมนเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเนี่ยมันไม่ได้มี Testosterone อย่างเดียว
ครับ
นะครับจริงๆมันก็มีฮอร์โมนประกอบอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับที่เราต้องปรับให้มันสมดุลถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็เอาเป็นว่าถ้าใครนะครับลองปรับพฤติกรรมแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ดีขึ้นยังมีอาการอยู่นะครับซึ่งไม่ใช่เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงเท่านั้นนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษากับทีมแพทย์ด้านสุขภาพเพศได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าสอบถามเข้ามาที่ทางด้านหน้าคลิปได้เลยนะครับ